นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาแนตนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการครั้งแรกและถือเป็นการเยือนกัมพูชาครั้งที่สองของนายกรัฐมนตรีไทยนับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเข้ารับตำแหน่ง ส่วนประเด็นความร่วมมือที่จะหารือครอบคลุมทั้งความมั่นคงการแก้ปัญหาข้ามแดนเศรษฐกิจที่สองประเทศจะร่วมกันผลักดันการค้าและการพัฒนาพื้นที่ชายแดนให้บรรลุเป้าหมายการค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวข้ามแดนความเชื่อมโยงทางรางและทางถนนระหว่างสองประเทศความร่วมมือเพื่อการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาภายในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงโดยเฉพาะ แอคเม็กซ์ และในกรอบอาเซียน
ปัญหาในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ระหว่างชายแดนก็จะไปคุยกัน แล้วก็จะหาทางร่วมมือนะคะ ซึ่งกันและกันว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ที่สำคัญก็ยังมีปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราพูดคุยกันแบบไม่ official อยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นตรงกันในเรื่องของการที่จะปราบเรื่องนี้ให้หมดไปอะค่ะ เพราะว่าจริงทั้งประชาชนทั้งของประเทศไทยเอง แล้วก็ของทางกัมพูชาก็ประสบปัญหาจากเรื่องของ online scammer เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ความร่วมมืออันนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การค้าการพัฒนาพื้นที่ชายแดนค่ะ ก็ผลักดันให้ บรรลุเป้าหมายนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี เจ็ดสิบ นี้ค่ะ ในเรื่องของการเกษตร แล้วก็การศึกษาสาธารณสุขต่างๆ อะไรที่สามารถร่วมมือกันได้ รอบนี้ก็จะคุยกันในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีไทยกัมพูชาจะร่วมพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกัมพูชาและจะเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามเอกสารสำคัญต่างๆร่วมกันหลายฉบับ
และที่สำคัญนะคะ ปีนี้ค่ะ ประเทศไทยกับกัมพูชาเองก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตกันมา เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ก็ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยาวนานนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันมาตลอดค่ะ ดิฉันก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าการไปเยือนครั้งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปวางพวงมาลาณวิมานเอกราชและถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุพระบรมรัตนโกศ เข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จพระอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาและประธานองคมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา เข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบดีควรโซดารีประธานรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน